วะ Lucky One นะคะลูกค้า เอวยืดจ้ะไกลไปไหมวะ กางเกงเอวยืดลูกค้า เห็นขาไหมอะนะสองพันแปดร้อยบาทค่ะตัวนี้ป้าย Lucky One ลงเมื่อกี้นี่เลย เอวยืดนะคะลูกค้า มีราวเดียวนะวันนี้นะ ไปไวนิดนึงนะ ใครเอาลูกรีวิวส่งฟรี ใครเอาลูกรีวิวส่งฟรีลูกค้าสองแปด แขวนได้ไม่เยอะนะคะมีราวเดียวเหมือนเหมือนไกลไหมวันเนี้ย เหมือนยืนไกลไหมไหม เหมือนยืนไกลไปมั้ง นี่เนื้อลินินนะลูกค้าทำไมลินินเขาเงาจัง เหมือนยืนไกลไปไหม ลินินนะแม่ลินินเงาแวบเลย เออ Lucky One นะคะลูกค้า Lucky One ไปละอย่างไวที่สุดในโลก คละไซส์เล็กใหญ่ค่ะลูกค้า สีสันดีมากใครรับลูกรีวิวส่งฟรีนะตัวนี้ Lucky One นะคะ อันนี้เอวเชือก ลินินเขียวสวยเชียว ลินินเขียวยับมากด้วย นี่ ลินินบวกเลยอนอ๋อบางตัวก็เป็นผสมยี่ห้อเนี้ยเขาทำลินิน
เลนินลาย
ลินินลายลินินร้อย
อ่าสวย ไม่เก็บ
อะไรอะลูกค้ามันเห็นว่านะ
หาก็หอมหอมอืม สวยมาก
คืออะไร Edition อะ Edition ทำไมไม่รู้อะ แบรนด์เหรอ Basic Edition คือแบรนด์ใช่ไหม
นี่สวยมากสีสดสีโอ้ยเลนินฟ้า
อันนี้ผู้ชายใส่ได้
เลนินฟ้า
ลีนินจริงเปล่าวะ ต้องงงก่อน
โอ้ สวย มันบลู
ใครเอาลูกค้าตัวนี้ Lucky One นะคะสองแปดค่ะ
ตอนนี้เองเป็นเอล นี่
ใครเอาบอกมาเลยตัวนี้ลินินสีกรม
ใช่
สีกรมสีกรมลินินจะมองทะลุอย่างนี้ แบรนด์อะไรก็ไม่รู้ มีหนึ่งราวเท่านั้นวันนี้
สวยที่สวยหนึ่งลาวตรงนั้น
หนึ่งราวเท่านั้น
ตัวนั้นก็ไม่มีแล้ว
หมดไปไวเปิดเสื้อยืดต่อลูกค้าเดี๋ยวไม่ทันส่งวันเสาร์ตัดยอดไวนะคะใครที่ยังไม่โอนนะคะลูกค้าโอนด่วนเลยวันเสาร์ตัดยอดไวกี่โมงแล้ว
ใช่
กี่โมงแล้ว
โมงแล้วกี่โมงแล้ว นั่นไงบ่ายสองครึ่ง
ลูกค้าวันคือปกติอะวันเสาร์เราจะตัดยอดไวกว่าวันปกตินะเพราะว่า
ใช่
ขนส่งพวกนี้เขาหยุดอะค่ะพี่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้ของค้าง
เลนินดำ
วันเสาร์เขาจะตัดยอดไวกว่าวันปกติ
นี่สวยมาก เราก็ต้องรีบหน่อย
ใช่เราจะต้องรีบหน่อย
ไป จัดไปครับ
สามโมงได้ไหมพี่โต้งวันนี้เนาะ สามโมงสามโมงครึ่งเนาะ
ย่า
สามโมงสามโมงครึ่งได้ นี่นี่ไล่
ไปเริ่ม
เอวเชือกเอวลูดเอวผูกนะคะลูกค้า
เลนิน
ลาย
เยเลนินอีกแล้ว
แต่ลินินเยอะอยู่อยู่นะ
เลนิน
มีหนึ่งราวนะลูกค้าวันนี้ ไปไปยกขึ้นมาเลยไม่ต้องรอพี่แล้ว
คอตตอน
เราพักก่อน
สวย เราใจ
ตัวนี้เหมือนจะมีปนคาปีไปบ้างนะลูกค้าใครชอบแบบคาปีสี่ห้าส่วนอยู่แล้วก็คุ้มเลย
กด
สี่สิบห้ากิโลนะลูกค้านะ โดน
ตาแล้วมองไม่เห็น
โดนเหมือนกัน อ่ะกู ใครตามหาคาปีสี่ห้ากิโลด้วยนี่เอามาผสมกันได้เลยนะคะ
สี่
ดึงเลยดึงเลยไม่ต้องรอพี่ ดึงเลยโอ้ ปวดหลัง
ลินินขาวสวยมาก
ลินินลายนั่นคืออะไรอ่ะหอ
โอ้ยดีกี้
นี่ด้วยลูกค้า
สีแบบมาเทียบ
ซื้อ
ใส่ปอบประเด็นตอนคืนไม่กลัวไม่กลัวหรอก
อ่า อ่าไม่กัด ดิกกี้กระเป๋าข้างลูกค้าเอวยืด
รถไม่ชน สีมันจาดเกิน
แขวนแขวนได้หรือเปล่าผมไม่รู้ ใครเอาลูกรีวิวค่ะพี่ส่งฟรีนะ เรือที่แปด
เลนิน เลนินลายไม่แควน
อันนี้อะไรวะ ลอสแองเจลิสอะไรก็ไม่รู้ เรือแปด
ลายพลาน
งง กูไม่ไหวละ เฮ้ยนี่ลูกค้าลีนินลายอ่ะเก๋อ่ะ ลีนินลาย
สวย
ตัวนี้เป็นเนื้อลีนินนะหนูว่าหนูว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวดูส่วนผสมก่อน
เลนิน
เออลีนินจริงด้วยนะ ลีนินลายไอ้ตัวนี้ลีนินลายแต่ทำไมมัน อ๋อเขาเป็นซิปข้างตรงนี้แล้วก็เป็น smock ข้างหลัง
สวยมาก
ตัวใหญ่โพด
หมดแล้ว ไม่แควนหมดแล้ว
กระเป๋าข้าง ใช่ดิกกี้โบ
หมดที่คาวแบบอลังการ
อะไร ลูกค้า
เลนินป่ะพี่ มีเลนินป่ะ
น้องเขียวข้างหน้าเป็นเอวผูก ข้างหลังเป็นสม็อก
อะไรปอกมอนแถม
เก็บ อะไรวะเนี่ย มีคนเอาลูกนี้ไหมคะ หลากหลายเลยนะพี่หลากหลายของจริงเลยเนี่ย
นี่เลนินสวยมาก
เชลโลกี้ ลินินเขียว
เลนินกลุ่มอืม ไม่แขวนนะ
ลินินเขียวแขวนแล้วมีแค่ที่แขวนอันเดียว ช่วยด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูเสื้อยืดอีกลูกนึงนะลูกค้า
เลนินขาว
แล้วใครอยากได้เอาไปเลย เอวยืดมันมีอีกป้ายหนึ่งปะลูกไอสิงโตออกมาปะ
เลนินฟ้า
ป้ายเดียว
นี่ทีมผู้วันเทียม
ลูกค้าอันนี้เป็นป้ายลัคกี้นะคะ
ลินินเยอะไหมคะเพิ่งเข้ามา
ลีนินเยอะเหมือนกันนะคะพี่ แต่ตัวนี้เหมือนจะปนคาปิด้วยหนังก็ไม่ค่อยดี
เลนินตัด
มันจะเป็นเอวเชือกด้วยแล้วก็เอวเขาเรียกอะไร
ไม่มีไม้แขวนอ่ะก็เอาออกไปเลย
เอวอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ เอวรูดด้วยอ่ะ แล้วก็เป็นสม็อกยางด้วย
ไม่มีไม้แขวนก็เอาไปเลยแพ้
แล้วก็จะปนคาปิด้วยแต่เนื้อลีนินเยอะดีเหมือนกันค่ะเนื้อลีนินเยอะดีเหมือนกันวันนี้หนูมีราวเดียวอีกราวนึงเอาไปใช้งานอยู่
เออโยนไป โยนไปก็ไม่มีไม้แขวนอยู่ดี
เออโยนทิ้งไปเลย เพราะว่ามันแขวนเต็มยัง เต็มหมดลูกค้าแขวนได้แค่นี้
ราวพังหมดแล้ว
แขวนได้แค่นี้นะคะ น้องคะไซส์ปกติรุ่นนี้จะปนคาปิด้วยนะคะแล้วก็
กระสอบรีวิวส่งฟรีนะลูกค้า
ส่งฟรีถูกต้องค่ะ กระสอบรีวิวส่งฟรีส่งวันนี้นะ วันนี้ได้ถึงสามโมงครึ่งเลยลูกค้า ใครรับลูกรีวิวก็เอาไปเลย
วันนี้รีบมาก
ตัวนี้ป้าย Lucky One ขอดูป้ายหน่อยครับ ป้ายแตก
อ่าไปไหนอ่ะ
ป้ายแตกไปเรียบร้อย
มา
อ่ะ โอเค ลูกค้าไปอย่างรวดเร็ว ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยขอบคุณครับผม